ธนบัตรแบบนี้คือชำรุดขายไม่ได้นะคะธนบัตรเก่า ขายไม่ได้ไม่รับซื้อค่ะไม่รับซื้อนะคะเก่าขาดแล้วเคลือบ ในธนบัตรเคลือบพวกนี้นะคะไม่รับซื้อแต่ด้วยความที่ เขาตั้งใจมาหาป้านาถนะคะที่ตลาดไทย เอฟ ซี เขาตั้งใจมาเขามีความตั้งใจ ป้านาถก็รับแลกไว้ป้านาถก็บอกว่าช่วยได้ด้วยการรับแลกเท่านั้นเนี่ยเอาไปเข้าธนาคารก็ไม่ได้นะคะเนี่ยแบบนี้เข้าธนาคารไม่ได้ค่ะธนาคารไม่ได้รับนะคะแบบนี้ค่ะ ป้านาถก็คือก็ต้องรับเป็นภาระเอาไว้อะค่ะป้านาถเอาไว้แถมแถมบางคนก็ต้องเลือกนะแถมไปบางคนก็แบบเอาของชำรุดให้เขาบางคนเขาก็ถือนะของขาดของชำรุดเขาก็ไม่รับนะเขาเป็นการดูถูกกันอีก ก็ลำบากนะ ป้านาถบอกเลยว่าธนบัตรเคลือบไม่รับธนบัตรชำรุดไม่รับนะคะอันนี้คือมาทำคลิปชี้แจง เนี่ยมายกตัวอย่างให้ดูว่าคือแบบไหนที่รับแบบไหนที่ไม่รับแบบพวกนี้นะคะกลุ่มนี้คือไม่รับอันนี้ก็ยังไม่เป็นราคาอันนี้ปกติค่ะแต่ผ่านใช้ไม่เป็นราคาไม่มีราคาบวกนะคะถ้าอย่างเงี้ยค่ะชำรุดมากเลยเห็นไหมคะชำรุดขาดด้วยแล้วก็เปื่อยด้วยนะคะไม่รับแน่นอน ขายไม่ได้ค่ะอะไรที่ขายไม่ได้จะไม่รับซื้อ เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าก็เห็นว่ารับซื้อธนบัตรเก่าใช่รับซื้อ